มาพบอีกเทื่อนึงกับ Aek i Go พี่น้องคือว่ามือนี้กะพาพี่พาน้องเนาะมาลิ้นไฮ่ลิ้นนาพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาหัวสวนพี่น้องคือว่านาแถวนี้ก็เกี่ยวสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็คือเก้าน้องมากับเบ้าเจพี่น้องมากับเบ้าเจคู่หูพี่น้องเอ้ย คือพวกเราก็สิมาเฮ็ดอันส้มตำหรือว่าตำบักหุ่งพี่น้องแล้วก็มีเนื้อหรือว่าซีนพี่น้อง ก็ภาษาลาวเกินว่าซีนพี่น้องซีนก็เป็นเนื้อหมูพี่น้องพวกเราสิมาย่างเนื้อกิน ตอนนี้ไฟเขาก็ดังไปแล้วพี่น้องกองต้นหมักคอเลยพี่น้องเย็นสบายเนาะอากาศเย็นสบายพี่น้อง อย่าลืมเนาะผู้ใดว่าถูกใจคลิปนี้มากหรือว่ามากก็กดติดตามให้นะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาทุกท่านในเบื้องเนาะว่าพวกเราสีเฮ็ดจังไดพี่น้อง เดี๋ยวสีเริ่มสูตรทำอิฐเลยเริ่มตักตำบักหุ่งพี่น้องแล้วก็ย่างเนื้อปิ้งซีนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันพี่น้องไป เบาเจก็เอาเนื้อใส่ตะแกรงพี่น้อง บอกเลยว่ารสชาติดีเนาะคือว่าเราวิธีอันอูด <laughs> วิธีมักพี่น้อง
<laughs> พี่หมัก
ก็ใส่อันชูรสบ่หรือว่าพริกเนาะกระเทียมน้ำปลาพี่น้อง แล้วก็มีส่วนผสมของอันกระเทียมเล็กๆน้อยพี่น้อง ไม่กระเทียมนะเจอันไหนว่า อันอย่างเนาะอัน พริกไทยพี่น้อง ก็น่าที่แซ่บเนาะเจเนาะกินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ที่จัด สูตรนี้บ่บอกใคร สูตรบานๆเลย
สูตรบ้านๆเนาะเจเนาะก็กินง่ายๆพี่น้อง
ชิวๆเลยคน
คือว่าเนื้อกับราคาแพงในเบ้าเจ โลเขาได้เบ้าเจ
50
กิโลหนึ่ง40,000พี่น้อง40,000 กีบพี่น้อง1 กิโล40,000 กีบก็ตกเป็นเงินบาทก็น่าที่ประมาณ180นะเบ้าเจเนาะ หรือว่า200 บาทวะ
200
น่าจะประมาณ200พี่น้องบุแม่นตี
เอา
180 บาทแล้วพี่น้องก็ที่ประมาณนะ กิโลหนึ่ง180 บาทแต่ราคาก็เป็นกันเองพี่น้อง
โฮดอีกนี่นะโฮดอีกน้ำจีจาดเอง
บ่ฮดมันไฟที่มัน
โอ้ไฟลุกวังเห
เดี๋ยวก็สิย่างเนื้อสุกก่อนพี่น้องย่างเนื้อสุกแล้วก็สิอัน ตำส้มตำเนาะ เดี๋ยวพวกเราสิมาตำส้มตำพี่น้องตำหมักหุ่งพี่น้องเอ้ย ก็ได้มีพริกเนาะใส่พริกประมาณ10-20 หน่วย20 หน่วยพี่น้องแล้วแต่เฮามักพี่น้อง ตำไปมั่วๆเลยพี่น้องเอ้ย น่าเจนะ พริกพี่น้องแล้วเผ็ดหัวกระเทียมพี่น้อง อันนี้มันอย่างวะ น้ำตาลหรือว่าเป้งนัวบุ้ย น้ำตาลเนาะเจเนาะ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายพี่น้องใส่หมดเลยเจหวานๆเนาะ พี่น้องแล้วก็ผงชูรสเนาะเนื้อเป้งนัว ใส่ละแล้วแต่มักเนาะเพราะ เอากระเทียมตก ตำเลยตำเลยตำให้ละเอียด กะปิลืมใส่กะปิเจ โอ้แต่คก ใส่กะปิเล็กน้อยเพื่อความแซ่บความนัว กะปิพอ นี่พี่น้อง สิเลยนี่เจ ส้มหวานส้มนัว แล้วแต่เขามักเจ ใส่หลายรส
เร็ว
ปลาแดกหรือปลาร้าพี่น้อง ใส่หลายเลยเจ พอประมาณ
เอาละ
ขาดบ่ได้คือ หมักหุ่งพี่น้อง ขึ้นลงไป พาปิดปากออกกันไม่มีโควิดดอก ไม่แซ่บละเจ มาชิมกัน แซ่บ สุดยอดเลยเจสุดยอดเลย พี่น้อง ไอ้แซ่บอยู่วะนี่พี่น้องคือว่าตำส้มตำของเฮาก็แล้วแล้วพี่น้องตำบักหุ่งพี่น้องแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาก็ เบิ่งเนื้อพี่น้องเนื้อกันในสุกแล้วเนาะบ้าวเจเนาะ โอ้ฮอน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  เนื้อพี่น้องเนื้อกันน่าจะสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็จะกินเลยบ้าวเจ มาเริ่มกินเลยพี่น้องคือตอนนี้กับพี่น้องมาเนาะบ้าวสันเนาะแล้วก็เป็นสี่พันยาเนาะคู่บอกงามพี่น้องเอ้ย ก็ชื่อว่าสาวน้อยเนาะ นั่นเป็นผัวเนาะบ้าวสันสบายดี
บายดี
ตรงในไหว้พร้อมได้สบายดีตรงในไหว้พร้อมเนาะกับพี่น้อง ก็มีคนงามพี่น้องอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ กับเบ้าสันก็เอาอันตำมี่ว่าเจ
ตำกับปุ้น
ตามขับปุ้นแล้วก็ของนี่ก็เป็นตำหุ่งของเบ้าเจพี่น้อง กันนะที่ซีมเนาะซีมเนาะเบ้าสันจังได๋แซ่บบ่ตำหุ่งนี่นะซีมตำหุ่งเดี๋ยวก่อนพี่น้อง
เอาไหมกินไม่น้อย
น้อยซีมดู เบิ่งคนงามกินพี่น้อง
ได้เรื่องอยู่อ่ะเออ ยังไงกินท่านอยู่อ่ะ
จังได๋
มีได้แค่ตา
มันเป็นแนวใดก็ตำหุ่งแซ่บบ่แซ่บเนาะ
โอ้แซ่บดีดี
แซ่บหลาย
ถือว่าแซ่บเนาะ
โอ้จะได้อยู่
<laughs>
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินง่ายๆพี่น้องไม่ต้องกินยากเนาะ ไอ้สันกินเยอะ
อืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บป่ะ
แซ่บมาก
แซ่บเจ๊
แล้วแต่
อืม
โอ้ใครลองซีมันก็ดมจังไหนก็เจ๊
บอกเจ๊ต่ำกับแซ่บได้
สี่รู้เจ๊ต้น ยังไงนี่
ตัวนี้มันตึงแทบซีนแบบกรอบติดจาน
แซ่บแท้ว่ะเจ๊ ยังไม่เคยกินเลยนี่
ของไอ้สัน โชว์เลยแบบ2 นิ้วเลยพี่น้องแบบ
ก็เป็นกินยูเสีย
จางบ่จาง
เวลาอยากเข้ากลุ่มแซ่บอยู่
จืดเนาะ
อันนี้ว่าจืด อันนี้จืดเอาปนกันด้วยเอาปนกัน
เอาปนกันเอาปนกัน
เอาปนกันเลย
ปนกันละ
เป็นอย่างน้ำนี่
เดี๋ยวให้ปนกันเลย
อ๋อโอ้ยเรื่องนี้ก็ตำบุแซ่บอย่างไร
บอกว่าเอา น้ำหมักน้ำตาลไปอีก เอาน้ำตาลให้แซ่บเจ
7 ล้านคน8 ล้านคน
แซ่บเนาะเจเนาะ
หนึ่งในนั้น
เฮ็ดคำใหญ่ดู
เจ๊ ตำแซ่บเนาะ
โอ้
แซ่บแทนป่ะ ธรรมดาแล้วเจเฮ็ดแซ่บเลย ก็จะได้คือพากันมานี่เจกัน มื้อเที่ยงคือบ่กินอยู่นี่เย็นสบายเนี่ยมื้อเที่ยงฮ้อนน่ะ
ไม่อย่างก็เย็น
คนหลาย
ฮ้อนฮ้อน
เราต้องกินเบียร์อยู่
มาคนหลายคน น้ำติดโควิด เลยลงมาพี่
ปิ้งซีนปิ้งซีนแซ่บๆปิ้งซีนอย่างขึ้นเหมือนอ่ะ
น้ำยั่วๆจ้า
ขอบอกก่อนนะจ๊ะ อือ
โอ้อร่อยอร่อย
ดีมากเลย
ชิ้น
หมูเจนะบ่เผ็ดมัน
หมักเพชรเหรอ
เดี๋ยวต้องหุ้มบ่เผ็ดมา
ไม่บอก
วันนั้นว่าเอาเครื่องมาครบแล้วเจ ยังบ่เผ็ดมา
มาก็เสียง
กินให้เบิ่งดูเป็นหน่วย
มาแกงนะครับน้องๆ
คือว่าพวกเราก็สิเดินทางกลับแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าผ่านภารกิจเนาะกินข้าวทุกห้องให้ห้องนาพี่น้อง คลิปนี้ก็น่าที่จบเพียงนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องมื้อนี้ก็สบายดีพี่น้อง มาเบาเจกลับไป รถคู่ใจ <laughs>